สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะโค้ชพิมพ์นะคะจะมาสอนทุกคนนะคะคัดลอกข้อความที่อยู่บนภาพ ทำง่ายๆเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยจ้า ขั้นตอนแรกเลยนะคะให้เรานะคะเข้าไปที่นะคะ Google นะคะไปที่ Google นะคะ Chrome นะคะกดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรา search หาคำคมที่เราต้องการนะคะพิมพ์คำว่าคำคมนะคะแล้วนะคะค้นหารูปตรงนี้นะคะค้นรูปนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเจอ คำคมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วให้เราเลือกเอาเลยนะคะว่าเราจะเอาคำคมไหนนะคะอันไหนก็ได้นะคะอันไหนก็ได้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวโค้ชพิมพ์จะขอเลือกอันนี้นะไม่ต้องยืนในที่ที่ดีที่สุดหรอกแต่จงยืนในที่ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขก็พอนะโดนใจมากๆเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนกดค้างไว้ที่รูปภาพแล้วนะคะดาวน์โหลดรูปภาพ ปึ้ง ดาวน์โหลด เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้รูปแล้วนะคะได้รูปภาพแล้วนะคะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของเรานะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูที่แกลเลอรี่เลยนะคะ นี่นะคะตรงจุดยื่นนะคะอันนี้เลยนะคะโอเคไหมค่ะแล้วนะคะให้นะคะทุกๆคนนะคะ